ครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีโปรแกรมตัวหนึ่งมานำเสนอนะครับ เป็นโปรแกรม Simulation นะครับ Factory ซึ่งจะเอาไว้ฝึกเขียนโปรแกรม พี แอล ซี หรือว่าเอาไว้ test ladder ที่เราเขียน ที่ไม่ต้องใช้ตัว พี แอล ซี บอร์ด พี แอล ซี นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีบอร์ด ก็สามารถเรียนรู้โปรแกรม Ladder ได้นะครับผม โปรแกรมนั้นก็คือโปรแกรม Factory IO ครับผม ซึ่งความสามารถของมันนะครับ สามารถสื่อสารกับตัว GX Work ทู ได้ ตัว จี เอ็กซ์ Development ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกแบรนด์อื่นก็มีนะครับ เป็นพวกแบรนด์ Siemens อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งโปรแกรมที่ต้องใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมี GX Work ทู ตัวพระเอกของเรานะครับ เอ็ม เอ็กซ์ โอ พี ซี Configuration เป็นโปรแกรมตัวกลางนะครับ เอาไว้ติดต่อสื่อสารระหว่าง GX Work ทู แล้วก็ Factory IO นะครับ ให้มันสามารถคุยกันสื่อสารกันได้ครับผม โอเคครับ ไม่รอนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดตัว Factory IO ให้ดูก่อนนะครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง โปรแกรมก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเอาไว้ใช้งานตรงๆ ก็จะมีพวก Allen Bradley นะครับผม Cylinder Siemens นะครับ ที่ติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ ตัว Mitsu ก็สื่อสารได้ครับ แต่ว่าก็ต้องมีตัวโปรแกรมกลางอย่าง เอ็ม เอ็กซ์ โอ พี ซี นะครับ เป็นตัวกลาง โอเคครับ มาดู scene นะครับ อันนี้ก็คือเป็น scene สำเร็จนะครับ ที่ตัวโปรแกรมมีให้นะครับผม หรือว่าใครจะสร้างเองก็ได้นะครับ ที่ New นะครับ อันนี้ก็ก็จะมีพวก Output Input ให้เลือกเยอะเลยนะครับผม พวก Conveyor อย่างนี้ลากลงมาเลยนะครับ ท่านที่ต้องการสร้างเป็นลายผลิตของตัวเองก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกเซนเซอร์ อันนี้ก็มีนะครับเซนเซอร์ เป็นปุ่ม Emer ปุ่ม Start ตู้ control หรือว่าพวกแกน คล้ายๆแกน ไอ เอ ไอ อย่างนี้นะครับ แกน Actuator แล้วก็มีรั้วนะครับ ไว้ตกแต่งพวกพาเลทอย่างนี้ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว robot ก็มีนะครับ System Robot อยู่ไหนเอ่ย เห็นแวบๆ ต้องดูที่ scene นะครับ มันจะมี robot นี่ robot อ่า system robot นี้ก็มีนะครับ ลองดูครับ แต่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต อ่า เป็น scene นะครับ จะได้ไม่ยากมากนะครับผม มาที่ scene ครับ เลือกเป็น scene scene หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ มาดู ไอ โอ ก่อนนะครับ Input Output ไอ โอ ของเรานะครับ Input ก็จะมีตัวเซนเซอร์นะครับ ส่วน Output ก็จะมี Conveyor นะครับผม เดี๋ยวผมจะ สร้างอีก Input หนึ่งเป็นปุ่ม Start นะครับเอาไว้ Start เดี๋ยวขอ ตู้ Control โอเค ปั๊บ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  อ่าติดประมาณนี้ อ่าโอเคครับ แล้วก็ปุ่ม Start นะครับ ปึ๊บ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ ค่อยตกแต่งนะครับ เดี๋ยว ให้ให้เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ Factory IO นะครับผม ต่อไป มาที่ตัวพระเอกของเราครับ GX Work ทู มาที่ไฟล์ เรียกเหมือนเดิมครับ Q วันนี้ผมจะใช้ Q ซี พี ยู นะครับ Q ศูนย์ หนึ่ง U กดโอเคครับ ดับแรกเหมือนเดิมนะครับ เรามาใส่คอมเมนต์ก่อนนะครับ มาที่ global device comment ครับ input ของเรานะครับ จะมี สอง ตัวนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ผมจะให้เป็นเซนเซอร์นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ผมจะให้เป็นปุ่ม start แล้วก็มาที่ output ของเราครับ วาย ศูนย์ วาย ศูนย์ ผมจะให้เป็น conveyor ครับ โอเคครับ เรียบร้อยสำหรับการใส่คอมเมนต์ของเรานะครับ โจทย์วันนี้นะครับ ง่ายๆ เพื่อให้ได้รู้การติดต่อสื่อสารการทำงานของโปรแกรมนะครับ จะได้เอาไปประยุกต์ใช้ต่อนะครับผม โจทย์วันนี้ ก็คือ กดปุ่ม Start กดปุ่ม start แล้วให้ตัว conveyor ทำงานนะครับบล็อกตัวนี้ก็จะไหลมา พอบล็อกตัวนี้ไหลมาเจอเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็ให้ conveyor หยุดทำงานนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เอฟ ห้า ครับ หน้า Contact เอ็น โอ เอ็กซ์ หนึ่ง ปุ่ม Start ของเรานะครับ เปิดคอมเมนต์ครับ Control เอฟ ห้า ผมจะเอาตัว Start ไปโฮไว้ก่อนนะครับ ก็คือเอาไปเซตไว้เซต เอ็ม ศูนย์ เอ็ม ศูนย์ โอเคครับ ผมจะใส่คอมเมนต์นะครับ ก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Start ก็จากนั้นเราก็เอาหน้าตัว เอ็ม ศูนย์ หน้า Contact เอ็ม ศูนย์ มาใช้นะครับ เอฟ ห้า ครับ เอ็ม ศูนย์ เอา เอ็ม ศูนย์ ไปสั่ง on conveyor ครับ เอฟ เจ็ด ครับ วาย ศูนย์ อันนี้ก็คือโปรแกรมนะครับ สั่ง start แล้วก็ให้ conveyor ทำงานนะครับผม ต่อไปเป็นโปรแกรมตัดการทำงานของ conveyor นะครับ กด เอฟ ห้า ครับ เอ็กซ์ หนึ่ง อ่า เอ็กซ์ ศูนย์ ครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น start เอ็กซ์ ศูนย์ เอฟ แปด ครับ reset เอ็ม ศูนย์ อาร์ เอส ที เอ็ม ศูนย์ เอฟ สี่ ครับ compile โอเคครับสำหรับตัว GX Work ทู ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นตัวโปรแกรม เอ็ม เอ็กซ์ โอ พี ซี Configuration นะครับ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมเอาไว้ติดต่อสื่อสารระหว่าง GX Work ทู แล้วก็ Factory IO นะครับ เปิดขึ้นมาเลยครับ หน้าแรกก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอ delete ไปนะครับ อันนี้ผมสร้างไว้ วิธีการสร้างนะครับก็คือกดที่ขวาครับ New เอฟ เอ็กซ์ Device มาที่ Config ครับ อันนี้เลือกเป็น GX Work ทู นะครับ GX Simulation ทู อ่ะกด next ครับ next ครับ finish กดโอเค save ครับ มาที่ตัวนี้นะครับที่เราสร้างไว้เป็น dev เก้า คลิกขวาครับ new data tag อันนี้ก็ name อันนี้ เอ็กซ์ ศูนย์ ไอ โอ address แล้วก็เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ ครับ กด Save and New ต่อไป เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ กด Save and New ต่อไปเป็น Output นะครับ วาย ศูนย์ อันนี้ก็เป็น วาย ศูนย์ ครับ กด Save ครับ โอเคครับ เราก็สร้างเท่านี้นะครับ เพราะว่าในโปรแกรมของเรามี Input สอง ตัว ก็คือ เอ็กซ์ ศูนย์ แล้วก็ เอ็กซ์ หนึ่ง Output ก็มีตัวเดียวนะครับ ก็คือ วาย ศูนย์ นะครับ แต่ว่าสำหรับโปรเจกต์ไหนที่มี Output Input เยอะกว่านี้นะครับ ก็สามารถสร้างได้เลยนะครับ สมมุติว่าเรามี Input อ่า สิบหก ตัวตั้งแต่ เอ็กซ์ ศูนย์ ถึง เอ็กซ์ ศูนย์ เอฟ นะครับ ก็สามารถสร้างได้นะครับ โอเคครับผม มากด Start ครับ แล้วก็มาดูคุณภาพของสัญญาณนะครับ ว่ามันสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ไหม ตรงแว่นขยายนะครับ Monitor View มาดูที่แถบ Quality ครับ แต่ว่าตอนนี้มันขึ้น Bad แสดงว่ามันยังไม่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะครับผม กลับมาที่ GX Work ทู ต่อครับ มา Start ครับ Start Sim ปิดไป กลับมาที่ เอ็ม เอ็กซ์ โอ พี ซี เหมือนเดิมครับ มาตรวจสอบ อ่า ขึ้นกู๊ดแล้วนะครับ แสดงว่าตัว GX Work ทู ทำความรู้จักกับ เอ็ม เอ็กซ์ โอ พี ซี เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปเรามาดูที่ตัว Factory IO นะครับ มาที่ไฟล์ Device ครับ ตรง Device มาเลือกเป็น โอ พี ซี Client Data Access นะครับ มาที่ Config ครับ รอสักครู่นะครับ ให้มันโหลด มาเลือก Mitsubishi เอ็ม เอ็กซ์ โอ พี ซี จุดหก นะครับ ตัว Item Limit นะครับ ถ้าใครมี Output Input เยอะกว่านี้ก็สามารถใส่ได้เยอะกว่านี้นะครับผม แต่ของผมในที่นี้มี Input หนึ่งตัว อ่า Input สองตัว แล้วก็ Output อีกหนึ่งตัวนะครับ สามสิบสอง ก็พอแล้วนะครับผม กด Browse Item ครับ โอเคครับ มาแล้วนะครับ เราก็จะได้เซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือก Input Output ให้ตรงกับ X ที่เราตั้งนะครับ เซนเซอร์ที่เราตั้งใน GX Work ทู เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ แล้วก็ลากมาใส่ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ Start เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง โอเค ส่วนฝั่ง Output นะครับ เป็น Conveyor ก็มาใส่ วาย ศูนย์ นะครับผม โอเคครับ เรามาลองกันเลยนะครับผม ลองดูซิว่ามันจะสามารถสื่อสารกันได้ไหม สังเกตที่ ladder นะครับ ตอนนี้ เอ็กซ์ ศูนย์ มัน on มานะครับ แสดงว่าเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ให้เป็น เอ็น ซี มานะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ไขตรงนี้นะครับ ผมแก้ไข ladder ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ Monitor Write Mode เลยนะครับ คือคือแก้ไขพร้อม Monitor ด้วยนะครับผม กดที่ เอ็กซ์ ศูนย์ ครับ Enter กด เอฟ หก ครับ กด เอฟ สี่ เพื่อ compile อันนี้กด yes ไปเลยนะครับ โอเค มาลองกันเลยนะครับ กด Start ที่ Factory IO ครับ กด Start ที่ปุ่ม Button ครับ อ่า โอเคครับ เท่านี้ตัว Factory IO กับ GX Work ทู ก็จะสามารถสื่อสารกันได้นะครับผม เราก็สามารถเขียน ladder ลอง ladder ได้นะครับ มาดูครับว่ามันจะหยุดไหม อ่า โอเคครับ เอ็กซ์ ศูนย์ on Conveyor หยุดนะครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ Reset item อ่า โอเค กด Start ใหม่ครับ ลองเล่นดูครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านที่ไม่มีบอร์ด พี แอล ซี เป็นของตัวเองครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็มีราคาสูงนะครับ ตัว พี แอล ซี ทีนี้ก็จะสามารถเรียนรู้การเขียนโปรแกรม แล้วก็ลอง test กับหน้างานจริงๆได้นะครับผมโดยอ้างอิงจาก Input Output จากตัวโปรแกรม Factory IO ได้เลยนะครับ scene นี้เป็น scene ง่ายๆนะครับ ผมก็เดี๋ยวลองไปดู scene ยากๆนะครับ ก็ลองหัดทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราสามารถทำได้เยอะๆแล้วก็ลองไป scene ที่มันอุปกรณ์เยอะกว่านี้ แล้วก็ลองตั้งโจทย์เองว่าอยากให้มันทำงานยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปที่ scene ดูนะครับ scene ที่มันยากๆผมคิดว่ามันยากนะครับ ก็จะเป็น scene พวกตัวท้ายๆอย่างนี้ครับ พวก line robot อย่างนี้ อ่า อันนี้ ไอ โอ ก็จะเยอะขึ้นนะครับ หลักการหรือว่า condition sequence การเขียนโปรแกรมก็จะเยอะขึ้น ซับซ้อนมากขึ้นนะครับผม ก็ลองดูนะครับ ถ้าเราลองเขียนเยอะๆแล้วชำนาญแล้วก็ลองไปเล่น scene ที่มันยากขึ้นนะครับ ลองตั้งโจทย์ที่ยากขึ้น เพื่อจะได้ฝึกนะครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ กับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ยังไงก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด การติดตาม คลิปต่อๆไปนะครับผมก็ จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ